ค่ะวันนี้มาอัปเดตต้นข้าวโพดนะคะ ปลูกแล้วข้าวโพดเรากำลังโผล่นะคะ นี่นะคะ ทุกหลุมเลยกำลังโผล่นะคะ วันนี้โผล่เยอะ เมื่อวานยังมองไม่เห็นวันนี้โผล่เยอะนะ นี่นะคะ ทุกหลุมเลยข้าวโพด นะวันนี้ตั้งหลุมมาแล้วนะ นะคะโนนนี้ก็จะมีข้าวโพดนะคะ นี่ข้าวโพดที่เราปลูกแล้ว นะคะ นี่นะ นะคะ นี่ นะอ่านะคะข้าวโพดของเรานะคะ ขึ้นทุกหลุมเลยนะคะ แล้วก็ นะคะอีกสองสามวันนะคะ อันนี้ยอดที่สองกำลังต่อนะคะ ยอดที่สองกำลังต่อ อันนี้คือข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวแปดแถวนะคะ พันธุ์นำมาจากปาจีนนะคะ นี่นะคะ ทุกหลุมเลยนะคะกำลังขึ้นนะคะ อัปเดตต้นข้าวโพดแล้ว <laughs> วันนั้นรอยตีนเชฟยันแน่เลยวันเนี้ย อ่ะรอยตีนเชฟยันแน่เลยล้ม ล้มนะคะ ล้มวันนั้นเนี่ยนะคะ ก็ นะคะ นี่ต้นข้าวโพดเรานะคะ ขึ้นทุกหลุมนะคะ ขึ้นทุกหลุม นะคะ ขึ้นทุกหลุมเลยนะ อัปเดตข้าวโพดแล้วก็อัปเดตสวนวันนี้นะคะ ต้นทุเรียนเราก็โอ้โหนะคะ กำลังแตกใบ นะคะข้าวโพดเราก็ขึ้นนะคะลานตรงนี้จะเขียวไปด้วยข้าวโพดนะ ลานตรงนี้จะเขียวไปด้วยข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็อัปเดตข้าวโพดปลูกได้สี่วันนะคะสี่วันข้าวโพดแตก แตกขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เห็นชัดเจนนะคะ ดีใจสุดๆข้าวโพดเราขึ้นมาแล้วนี่นะคะ นะข้าวโพดเราทุกหลุมขึ้นมาแล้ว ดีใจมาก นะคะร้อยกว่าหลุมนะคะ ปลูกไว้ตรงนี้ร้อยกว่าหลุมนะคะ อ่านะคะ บางบางหลุมกำลังขึ้น บางหลุมกำลังดิน อันนี้ดินเอาเรากลบดินหนาไป นะคะ เรากลบดิน อันนี้กำลังแทงดินขึ้นมานะคะ อาจจะขึ้นช้าหน่อยบางหลุม นะโอ้โหนะคะข้าวโพดเราขึ้นเดียวดีใจดีใจ ข้าวโพดขึ้นแล้ว นะข้าวโพดเราขึ้นแล้วค่ะ นะคะ นี่คืออัปเดตนะคะ เรามาดูซิวันนั้นเราปลูกอะไรไว้ที่ข้างรั้ว นะปลูกอะไรไว้ข้างรั้วดูซิขึ้นยัง นะขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยังเอ่ย ข้างรั้ววันนั้นเราปลูกอะไรนะ บวบบวบนะขึ้นหรือยัง นะคะ ก็อัปเดตนะคะ วันนี้ก็อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะคะ ต้น ได้หนาใส่ปุ๋ยคอกละตั้งต้นละ นะคะ บัวเราก็ขึ้น นะคะกล้วยเรานะคะ วันนี้อัปเดตนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มเห็น เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นะคะต้นทุเรียนเราก็แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะ บัวเราก็ออกดอกนะคะ บัวเราก็ออกดอกวันนี้อัปเดต นะคะ อัปเดต อัปเดตวันนี้นะคะ ไม่ได้ทำคลิป หลายวันเลยนะคะ นะคะ อันนี้คือต้นมะม่วง มะม่วงมหาชนกโห นะคะ กำลัง อลังการเลย นะเออดีใจกับต้น ต้น ดีใจกับต้นข้าวโพด เราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ ต้นข้าวโพดเราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ นะตอนนี้ก็มีแมลงมากิน มากิน มากิน มากินอะไรเนี่ยมากินฝรั่งเรานะ มากินฝรั่งเราเนี่ยข้างสระเนาะเราก็เอาต้นกล้วยมาลงนะคะข้างสระ นะคะอัปเดตนะคะวันนี้ก็ สวยๆต้นไม้ที่สวยๆ นะคะ ต้นไม้สวยๆ นี่นะคะนี่ นะคะนี่ นะข้าวโพดเรานะคะอีกสองสามวันก็จะ อ่าตรงนี้ก็จะเขียวด้วยข้าวโพดนะคะเขียวด้วยข้าวโพด เราไปดู อย่างอื่น นะนี่นะคะ อืมนี่ค่ะ นะนี่นะคะ ต้นไม้ต้นไม้ของเรานะคะก็ อัปเดตนะคะอัปเดตอัปเดตวันนี้น้ำสระก็สวยมาก สระวันนี้สวยมากๆเลย เริ่มปรับสีได้แล้วนะคะอันนั้นคือกอ กอผักตบเรานะคะกอผักตบชวานะคะเอามาทำเอามาใส่ให้ปรับพื้นที่ปรับน้ำนะคะนี่ นะคะกอผักตบนะคะวันนี้ก็ อัปเดตนะคะทั้งต้นไผ่ทั้งอะไรนะคะ กำลังขึ้นสวยๆนะ นะคะกอไผ่เรากำลังขึ้นสวยเลยวันนี้เราปลูกริมสระริมสระเนาะเวลานั้นมาขุด มาขุดหน่อนะอันนี้อัป อัปเดตน้ำสวยมาก นะคะอัปเดตน้ำสวยมาก เออกำลังต่อยอดกำลังต่อยอด นะนี่ค่ะบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศที่บ้านสวน ฮะ
มีปั๊มอยู่บ่ได้ใส่มื้อนี้ กลัวฝนตก เออ <laughs> ย่านฝนมันตกก็เลยบ่ใส่ปั๊มมื้อนี้
นะคะแอดใจโดน นะคะวันนี้ก็มาอัปเดต พื้นที่นะคะอันนี้ตะไคร้ตะไคร้ขึ้นแล้ว ตะไคร้เราขึ้นแล้วนะคะ ตะไคร้เราขึ้นแล้วนะนะคะนี่ นะ อันนี้ถั่ว ถั่วของเราก็ขึ้นแล้วนะคะถั่วของเราก็ขึ้นแล้วนะคะโอ้นะคะ หลุมหนึ่งหยอดหลายต้นอยู่ค่ะย่านบ่ขึ้นนะคะอันนี้ก็บวบเรา นะคะบวบเรากำลังต่อยอดที่หนึ่งยอดที่สาม อันนี้ผักติ้วนะคะอันนี้ผักติ้วนะ นะคะผักติ้วบวบเราขึ้นแล้วนะคะ บวบเราขึ้นแล้วฟักเราตรงไหนเนาะ นะคะบวบเราขึ้นแล้วนะคะเมื่อวานก็เก็บ เก็บอันนี้ไปใส่หน่อไม้นะคะเก็บใบแนงลักไปใส่หน่อไม้ นะคะเก็บใบแนงลักไปใส่หน่อไม้บวบเราเนาะ นะคะโอ้บวบมันบวบเบือบมันเยอะจังนะคะบวบเยอะจัง นะคะบวบมันเยอะจังนะคะ นี่นะคะอันนี้ต้น มะกอกนะคะต้นมะกอกนะคะต้นมะกรูด นะคะอันนี้ต้นมะกรูดเรานะคะกำลังงามต่อไป วันนี้ก็อัปเดตนะคะอัปเดตนะคะ บัวเราก็กำลังงามนะคะบัวเรางามมาก นะบัวเรางามมากเลย นะ เออนะคะวันนี้ก็ได้อัปเดตนะคะอัปเดต อัปเดตทุกวันนะคะ สตอรี่ของบ้านสวนธิดาเศรษฐีผักหวานของเรานะคะเราตัดต่อแล้วตัดกิ่งออกแล้วนะคะให้มันต่อยอดใหม่ นะคะกะนะคะให้มันเพิ่ม ยอดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกนะ พวกนี้เพาะไว้ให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 ้มันชินกับดินที่นี่ก่อนแล้วเราจะปลูกลงหลุมละนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกลงหลุมละ นะคะให้ใบมันชินกับที่นี่แล้วเราจะลงหลุมละ นะคะอันนี้ต้นมะนาว ชะอมโอ้โหงามเลยชะอมเรา อะงามเลยชะอมนะคะ นี่คือต้นชะอมนะคะงามมากนะคะสุดท้ายก็มาที่ ตัวบ้านนะคะชะอม นะคะวันนี้เราก็ อัปเดต ต้นไม้ให้ดูก่อนที่ จะทำงานนะคะ นะคะอัปเดต บรรยากาศภาพโดยรวมของธิดาบ้าน บ้านสวนธิดาเศรษฐี น้ำก็ใส ใสมากในการรดน้ำ
มีบวบเหลี่ยมด้วยเนี่ย
อ๋ออันนี้บวบเหลี่ยม นี่บวบเหลี่ยมขึ้นละขึ้นละ